นี่คงเป็นเมาส์เกมมิ่งอีกหนึ่งตัวในชีวิตที่ทำให้เฟสอึ้งตั้งแต่แกะกล่อง ทั้งมีจอยสติ๊ก สเปคแบบจัดหนักจัดเต็ม มาอึ้งไปพร้อมกันกับความล้ำในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ในคลิปนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ความล้ำล้ำล้ำไปหมด เหมือนได้สานฝันความฝันในวัยเด็กกับเมาส์ ROG Chakram X หรือจะอ่านแบบไทยๆหน่อยก็ ROG Chakram X ค่ะ ยังไงก่อนไปรับชมเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ เราไปเริ่ม unbox กันดีกว่า ตัวกล่องรอบนี้เนี่ยทาง ROG ทำมาขนาดใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ดูทรงแล้วน่าจะมีของแถมเยอะ ด้านหน้ากล่องก็จะมีชื่อรุ่นบอกว่าเป็น ROG Chakram X พร้อมกับชูมาด้วยว่าเป็นระบบไร้สาย 2.4 GHz แล้วก็บลูทูธไปกวาดรางวัลอะไรมาเยอะแยะมากมายมากสำหรับการดีไซน์รุ่นนี้ ส่วนด้านหลังกล่องค่ะก็จะมีสเปคบอกด้วย เห็นแค่นี้เรานึกว่าแบบเฮ้ยยานอวกาศหรือเปล่า น้องแทบจะไม่ใช่เมาส์แล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดดูกล่องด้านในกันทุกคน เปิดมาก็จะเจอกับน้องเมาส์ที่ใส่อยู่กับของอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เราค่อยๆไล่ไปทีละส่วนเนาะ อย่างพระเอกของเราอย่างแรกก็ต้องเป็นเมาส์อยู่แล้วการดีไซน์หรูหราหมาเห่าไว้ค่อยรีวิวกัน ด้านบนสุดตรงนี้ค่ะก็จะมี USB receive มาให้ด้วยนะคะ พร้อมขนาบข้ามมากับสวิตช์เมาส์ค่ะ แล้วก็จะมีที่ดึงสวิตช์มาให้ด้วย ส่วนแท่ง ROG อันนี้เนี่ยเขาจะเป็น dongle นะคะ และน้องวงกลม 2 อันนี้เป็น option เสริมสำหรับจอยสติ๊กคน เรียกได้ว่าแถมมาให้ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ และอย่างสุดท้ายบนชั้นด้านบนเนี่ยจะเป็นของแต่งเพิ่มสำหรับไฟ RGB นะคะ จะเป็นส่วนไหนก็ต้องรอติดตามกันในคลิป ด้านล่างเนี่ยก็ยังมีของอยู่ด้วย เริ่มกันที่แผ่นคู่มืออันนี้เลยค่ะ ก็จะบอกพวกแบบข้อมูลต่างๆของเมาส์ และที่แอบกรีดการ์ดสักนิดนึงคือเขาแถมกระเป๋ามาให้ด้วยทุกคน เป็นกระเป๋าแบบผ้าอย่างดีเลย สามารถเอามาใส่อุปกรณ์ต่างๆของเมาส์ตัวนี้ได้นะคะ รวมไปถึงแบกเมาส์ไปเที่ยวด้วยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเลิศค่ะ สมราคาสมราคา และที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือสติกเกอร์ ยังแถมมาให้เหมือนเดิมนะ เอาไปติดเคสคอมอะไรอย่างนี้ก็ได้ และอย่างสุดท้ายในกล่องจริงๆแล้วทุกคนนั่นก็คือสายการเชื่อมต่อค่ะ รอบนี้เขาก็ภูมิใจนำเสนอเนาะจะเป็นสายแบบยืดหยุ่นพอสมควร เป็นสายถักนะคะ หัวการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type A to Type C ตรงนี้ทำสายมาให้ยืดหยุ่นเพื่อจะให้การใช้งานตอนเล่นเกมเนี่ยสามารถสะบัดได้แบบไม่ติดขัดอะไร จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับการ unbox และของในกล่อง งั้นเรามาเริ่มรีวิวกันที่การดีไซน์และก็วัสดุของเมาส์ตัวนี้กันเนาะ เมาส์เกมมิ่งทรงมือขวาตัวใหม่จากทาง ROG ในรุ่น Chakram X การดีไซน์เนี่ยก็จะเน้นไปทางเกมมิ่งจ๋าๆเลยค่ะ ด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีทรงที่ยื่นออกมาเพื่อรับอุ้งมือด้วย ตัวเมาส์ก็มีการเล่น texture ลวดลายตามสไตล์ของ ROG พร้อมกับมีไฟ RGB มาให้ ไม่ว่าจะเป็นตรงรอบๆเมาส์ลูกกลิ้งและตรงกลาง body ที่ทะลุขึ้นมาจากเคส เรียกได้ว่าเท่สุดๆไปเลยค่ะสำหรับสีและวัสดุตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นวัสดุพลาสติกผิวด้าน ส่วนด้านบนเขาจะใช้เป็นพลาสติกใสๆค่ะสีดำและมีการเล่นสีเงินมาตัดให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้ค่อนข้างจะหนักสักนิดนึงนะคะ อยู่ที่ 127 กรัม ในส่วนนี้ก็ลองเก็บไปตัดสินใจดูค่ะว่าเราเป็นสายเมาส์แบบไหน มาดูที่ปุ่มในรุ่นนี้กันบ้าง เขาให้มาถึง 11 ปุ่มเลยเว้ยทุกคนเยอะแบบเยอะมาก เยอะลืม เรามานับกันค่ะ มันจะมีที่คลิกด้านซ้ายขวาลูกกลิ้ง อันนี้ก็จะเป็นแบบปกติ แต่ที่แปลกคือตรงปุ่ม forward backward เว้ย ลองเพิ่มมาให้อีก 2 เป็น 4 ปุ่ม และในส่วนของ joystick อันนี้ก็มีมาด้วยสามารถแทนค่าเพิ่มเข้าไปได้ถึง 4 ปุ่มนะคะ รวมกันทั้งหมดเนี้ย 11 ปุ่ม โอ้ my god เยอะไปไหนก่อน เซต macro กันแบบตาแตกไม่ต้องกดคีย์บอร์ดกันไปเลยนะคะ กดเมาส์อันเดียวคือจบ แต่จริงๆ การดีไซน์นี้ค่ะ เขาได้inspire มาแบบจอยเกมนั่นแหละ 4 จุดตรง forward backward ตรงนี้นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยม แล้วก็ X ที่อยู่บนจอย แล้วก็จะมีจอยสติ๊กที่สามารถให้ขยับได้ ขอพาไปเจาะลึกไฮไลท์อย่างจอยสติ๊กฟังก์ชันว้าวๆตัวนี้กันสักหน่อยเนาะ หน้าที่ของน้องคือเหมือนกับจอยสติ๊กที่อยู่ในจอย control ปกติเลยค่ะ สามารถเซตได้ทั้ง Analog Joystick Digital Mode หรือเลือกใส่ฟังก์ชัน Custom เองก็ได้ผ่านตัวโปรแกรมนะคะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยใช้งานมันจะไม่ถนัดหรือเปล่า หรือว่ากลัวมีปัญหาตอนเล่นเกม อย่างที่บอกไปตอนแกะกล่องค่ะน้องมีของแถมมาให้เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ รวมไปถึงปิดการใช้งานของน้องไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยืดหยุ่นให้กับเกมเมอร์สุดๆไปเลย มาดูใต้ล่างเมาส์กันบ้างน่าสนใจไม่แพ้กับด้านบนเมาส์เลยค่ะ เขาให้พื้นที่feed เมาส์แบบแผ่นใหญ่ๆมาถึง 3 จุดด้วยกัน แล้วก็ใช้วัสดุเป็น PTFE แบบลื่นๆเลย ทาง ROG เองเนี่ยก็ออกแบบมาให้เกมเมอร์สามารถปรับ DPI ได้ผ่านใต้ล่างตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ส่วนค่าต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเซตในโปรแกรมอีกทีนึงก็ได้ หรือว่าจะเป็น default จากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนอีก 2 ปุ่มข้างๆ ปุ่ม DPI เนี่ยสามารถเลื่อนไปฟังในช่วงของระบบการเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เพื่อข้อมูลที่ต่อเนื่องกัน และจุดที่เป็นหัวใจหลักของเมาส์เกมมิ่งจริงๆ นั่นก็คือเซนเซอร์ วัดว่าดีไม่ดีนี่คือดูกันตรงนี้เลยนะ ในรุ่นนี้อัปเกรดมาเป็น ROG Aimpoint Optical Sensor รองรับ DPI ได้สูงสุดอยู่ที่ 36,000 DPI และรองรับ Polling Rate ค่ะมากถึง 8,000 Hz เรียกได้ว่าเซนเซอร์ตัวนี้นี่เขาใส่มาแบบจะหนักจะเต็มแม่จากประสบการณ์ที่ลองเล่นเกมมานะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกทุกคน เซนเซอร์มันค่อนข้างนิ่งเลย แต่ส่วนตัวเฟสรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับสายเล่นเกมแนว FPS สักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าส่วนตัวเฟสติดเมาส์เบาไปแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าตัวนี้มันน้ำหนักค่อนข้างเยอะค่ะ ขยับแล้วน้องอาจจะไม่ปลิวตามมือสักเท่าไหร่ ก็คงจะเหมาะสำหรับสาย MMO ที่เน้นแบบ macro หน่อยแล้วก็ MOBA นะคะประมาณนี้ แต่ใครจะเอาไปเล่น FPS ก็ไม่มีปัญหานะเผื่อบางคนแบบถนัดเมาส์หนักเชียร์เลยจ้ะตัวนี้จัดไป มาดูกันต่อที่ระบบการเชื่อมต่อที่เฟซติดไว้เมื่อกี้นะคะ โดยเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 โหมดให้เราเชื่อมต่อได้ค่ะ ส่วนแรกนั่นก็คือการเชื่อมต่อแบบสายผ่านพอร์ต USB Type C ที่อยู่ตรงด้านหน้าเมาส์ ก็สามารถใช้สายที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยเสียบใช้ได้เลย หรือใครอยากใช้งานแบบไร้สาย USB DC ที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยก็สามารถไปเสียบที่ device ที่เราต้องการใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงคนที่มีพวก MacBook เอยหรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้บลูทูธเชื่อมต่อ ตัวนี้ก็ยังรองรับเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่การใช้งานไร้สายเนี่ยให้เราไปสวิตช์ตรงด้านล่างเมาส์อย่างที่เฟซติดไว้เมื่อกี้ เลือกโหมดที่เราต้องการ หากเป็นบลูทูธเนี่ยกด pair สักนิดนึงค่ะ เพื่อจะให้ device มันขึ้นโชว์ใน device อื่น แค่นี้เกมเมอร์ก็สามารถใช้งานไร้สายได้แบบสบายใจ จัดโต๊ะคอมได้แบบ clean clean และในด้านเทคโนโลยีของตัวนี้เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ น้องมีทั้งการรองรับชาร์จเร็ว รวมไปถึงการชาร์จแบบไร้สาย นั่นก็คือ QI Wireless Charging สามารถใช้งานคู่กับแผ่นรองเมาส์ของทาง ROG ที่เพียงแค่วางเมาส์ไว้ก็จะชาร์จให้ในตัว ตรงนี้ก็ถือว่าล้ำมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องระยะการใช้งานเนี่ย การชาร์จเต็ม 1 ครั้งจะรองรับอยู่ที่ 114 ชั่วโมง เฟนแนะนำว่าให้ปิดไฟ RGB นะคะ จะประหยัดแบตไปได้เยอะเลย พาดูด้านบนก็แล้วข้างล่างก็แล้วมาดูด้านในกันบ้าง เมาส์รุ่นนี้เราสามารถแกะเคสออกมาได้ค่ะน้องเขาจะติดเป็นแบบแม่เหล็กไว้ ตรงนี้มีอะไรให้เล่นได้บ้าง อย่างแรกก็จะเป็นป้ายโลโก้ ROG ตรงนี้อย่างที่บอกในกล่องไปค่ะ เราสามารถเอาป้ายนั้นเนี่ยมาเปลี่ยนได้ มันก็จะเป็นไฟแบบดวงใหญ่ๆมากขึ้น ไม่ได้เป็นโลโก้แล้ว และรวมไปถึงที่ซ่อน USB DC ด้วยนะคะ ก็สามารถเอามาใส่ใต้ล่างนี้ได้เพื่อประหยัดพื้นที่หรือว่ากันหาย ด้านในเมาส์แค่นี้ยังไม่จบค่ะ ตรงบริเวณที่คลิกเนี่ยเราก็ยังสามารถเปิดได้อีกนะคะ ค่อยๆแงะสักนิดนึงตามคลิปวิดีโอเลย สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งด้วย เราก็จะเห็นตัวสวิตช์ด้านในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในเมาส์ของแท้ละทุกคน ถือว่า body ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เราไม่ต้องไปไขสกรูน็อตอะไรให้ยุ่งยากแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเรื่องของสวิตช์เมาส์กันค่ะ ในรุ่นนี้เนี่ยตัวที่เขาใส่มาแล้วจะเป็น ROG Micro Switch รองรับการกดอยู่ที่ 70 ล้านครั้ง เสียงกดก็จะออกโทนแหลมๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปฟัง Sound Test กันสักหน่อยค่ะ แต่ส่วนตัวเฟซมองว่าที่น่าสนใจจริงๆแล้วเนี่ยคือเมาส์ตรงนี้รองรับการถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ เพียงแค่ใช้ที่ดึงเนี่ยดึงน้องออกมา แล้วหา Mechanical Switch ค่ะ ที่เป็น Optical Micro Switch นะ ทั้งแบบ 3 pin และ 5 pin กดลงไปแค่นี้ก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์ได้เรียบร้อยแล้ว หมดปัญหาปุ่มเบิ้ลกดไม่ติดสามารถแก้ได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ ง่ายๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่เขาชูมาเลยในตัวนี้สำหรับการปรับแต่งในโปรแกรมค่ะจะรองรับอยู่ใน Armoury Crate ของทาง asus ROG ตรงนี้เราสามารถเซตได้ทั้งมาโครการตั้งค่าปุ่มต่างๆ ทั้งปุ่มใช้งานทั่วไป หรือปุ่มมาโครตรงด้านข้าง และจอยสติ๊กด้วย ในฝั่งของ Performance เราสามารถปรับเซต DPI ได้ตั้งแต่ 100 จนไปถึง 36,000 DPI รวมไปถึงการปรับ Polling Rate ให้เป็นสูงสุดอยู่ที่ 8,000 Hz และค่าเมาส์ต่างๆ ที่เฟซอาจจะไม่รู้ข้อมูลเยอะค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเซตได้ ตัวโหมดไฟเนี่ยก็มีให้เล่นแล้วก็สามารถปรับได้มากถึง 16.8 ล้านสี บอกเลยว่าไฟตัวนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ อีกทั้งเพิ่มความ Exclusive เราสามารถ Calibrate ให้เข้ากับแผ่นรองเมาส์ของทาง ROG ได้ถ้าเกิดใครใช้งานอยู่นั่นเอง รวมไปถึงการเซต Lift off Distance ตัวนี้ปรับได้แค่ Low กับ High นะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าวัดเป็นมิลลิเมตรเนี่ยมันจะเท่าไหร่ และในแถบของ Power ค่ะจะเป็นเรื่องของการใช้งานแบบไร้สาย จะโชว์เรื่องของแบตเตอรี่ การแจ้งเตือนแบต รวมไปถึงการพัก Sleep Mode ด้วย ส่วนในแถบสุดท้ายค่ะจะเป็น Firmware Update เพื่อให้อัปเดตเข้ากับการอัปเดต Windows หรือว่า OS ที่เรากำลังใช้งานอยู่นั่นเอง โปรแกรมนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่เว็บไซต์ของทาง ROG ได้เลยนะคะ มาถึง part สุดท้ายในคลิปแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องของราคา บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยสเปคมันขนาดนี้เลยนะ ราคามันต้องอาจจะสูงแน่เลย ตัวนี้เฟยก็ทำอึ้งอีกเหมือนกันค่ะ เพราะน้องค่าตัวอยู่ที่ 3,990 บาท ถามจริง ตอนแรกฉันนึกว่าแบบจะแตะไปเกือบ 5,000 6,000 ด้วยซ้ำนะ ส่วนตัวเฟซมองว่าเป็น range ที่กำลังรับมือได้อยู่ค่ะในราคานี้ ถ้าเกิดใครชอบการดีไซน์นี้สเปคแบบนี้ก็ต้องจัดแล้วค่ะ มันไม่มีตัวไหนตอบโจทย์ไปกว่านี้ละจริงๆ ส่วนใครที่อยากได้นะคะ เฟซทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงลิงก์ข้อมูลของทาง asus ROG เองด้วย ลองเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อนที่จะปิดคลิปนี้กันไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าทุกคน บ๊ายบาย